ไปพี่น้อง หลังจากพายุซาลงบาดนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนกเขาเนาะ เดี๋ยวสิไปลองนั่งดักเบิ่งนกเขาในต้นหลอนบ่อนที่มันเคยจับนั่นแหละ ไป เดี๋ยวสิไปเบิ่งมื้อนี้แหละพี่น้อง ไปนำกันนี่แหละ ไป ออกมาผู้เดียวมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวมาลองนั่งเบิ่งก่อน แต่ว่ามันมีสองจุดนั่นแหละ แต่ว่าสินั่งผู้เดียวนี่แหละ ได้บ่ได้ก็จั่งว่าติดตามกันไปพี่น้องมื้อนี้ บ่อนมันเคยลงหากิน บ่อนมันเคยจับอยู่ตลอดนะ เดี๋ยวสิไปดักเบิ่ง ไป มาฮอดแล้วพี่น้อง สิเบิ่งแถวนี้แหละ ลำโพงมานำเด้ เดี๋ยวสิลองต่อเบิ่ง ต้นหลอนต้นนั้นแหละ มันช่วงจะออกตอนเที่ยงในจักหน่อย นกมันเริ่มเงียบแล้วนะจักหน่อย เดี๋ยวมาซุบ เดี๋ยวลองนั่งมาก่อนกัน เดี๋ยวแบบว่าบ่มาจักเทื่อ เดี๋ยวสิลองต่อเอา ไป หาเฮ็ดบ่อนนั่งดีๆ เตรียมบ่อนนั่งคักๆ ดีแหละ มันยังบ่มา คันมาแบบเห็นจับเป็นจุ่มนี่ โอ้ย บ่ไหวแบบ เฮามานั่งแล้วมันบ่อยากเข้าแล้ว มันเห็นเฮาแหละ คันเฮามานั่งก่อนมันแค่นี้ เอา นี่ละพี่น้อง ต้นเก่าต้นเดิมเฮา หาบ่อนดักบ่อนซุ่มก่อน หาเฮ็ดซุ่มดีๆ ก่อน เดี๋ยวเข้าไปเฮ็ดซุ่มก่อนพี่น้อง แป๊บนึง เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดซุ่มก็ได้ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวสิลองไปเปิดลำโพงเบิ่ง ต่อเบิ่งเป็นจั่งใด จั่งว่ามันเงียบ ก็เลยสิลองต่อเอา มันอาจสิมาจับอยู่ ไป ลองเบิ่ง นกกระโดกกระเดกแถวนี้แหละ นกเขานกหยังนั่นแหละ ลองเบิ่ง เปิดต่อลำโพงก่อนนะ ลองส่องก็ได้เห็นแต่ส่ำนี้ เดี๋ยวลองเบิ่งนะ เป็นหยัง จะสิเป็นจั่งใด ลองติดตามกัน มันมีแต่สองจุดมื้อนี้ มีจุดนี้แล้วจุดบ่อนนายเพิ่นอยู่ ไปนี่แล้วแต่ก็สิไปหั้น เดี๋ยวลองเบิ่งตองๆนี้ก่อน ได้แล้ว เก็บนกกระแทบ ต่อหลาย ชั่วโมงแหละ ยังบ่เข้าอยู่ นั่งอยู่หั้นเป็น 30-40 นาทีบ่เข้าพี่น้องเอ้ย มันบ่ถืกช่วงมัน ถืกช่วงบ่ยากนะ มันกับพายุมันเข้า จักสิเห็นหรือบ่ นกกระแทกก็ได้ <coughs> ตกปุนี่แหละ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย เด้อ เด้อ คนเดียวหัวหาย ไปเลยหมุนเลย หัว เด้อ อ่ะ เก็บลูกน้อยนี่แหละ ไป คอยเลาะไปเรื่อย เก็บหาเก็บซิบไปนี่แหละ ฝนก็มา พายุก็เข้าเดี๋ยวนี้นะ จังว่าเดี๋ยวคอยเลาะไป จักสิเห็นหยังแหละ จักสิได้หยังปะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีก แต่ว่าเก็บไปละตัวนี้ นกเจ้า อ่ะ ออกมาจากบ่อนต่อแล้วเนาะ มาหาเบาไซก่อน เพิ่นมาสองคน เพิ่นกับเบาเพชรวังแคน บ่บอกกันจักดี ไปเบิ่งเพิ่นเด้อ จักโตละ ขาวแดง ต่อนกขาวแดง จักโตละ มาจักโตละ ฮะ
อยู่ในรถ
อยู่รถ นี่
ไปเก็บ
ไป
มาเลยไปเก็บเนี่ย
นกหยัง โอ้ย เขาใหญ่บ่มีนี่ มีแต่นกกิ้วแหละอันนี้นะ นกกิ้วแหละใส่กันมาเก็บนี่ โอ้ย เออ นี่ห่าบ่ตายได้ แล่นอยู่นี่ เขาแดง เฮ็ดได้บาดนี้เบิ่ง ไปติ้งใส่วีซ่าก่อนเด้อ นั่น ถืกเสย ไว้ตัวนั้น แน่เรียบร้อย <laughs> งงบาดนี้ <laughs> มันเรียบร้อยแล้วมันงงแล้ว โอ้ยมันยากเด้ออันนี้ขี้หินดึกเอาก็ได้ ฮะ เนี่ยพี่น้องได้ละ ไป
2 4หรือ5ตัวใช้บุญตัวหนึ่ง
ตัวกระสว่าอีกสว่าแดง
มันจะระยะ100 เมตรเลยยิงฮะ
ให้ไผเอ้ยนกยังนี่
เขาแดง
เขาแดงกันเบื้องหน้าก็บ่คือ
โอ้ยปืนมันก็ถือตายทั้งนั้นนะปืนซ้ำนะ
<laughs>
โอ้ยดิ
2 4 5 โตเนาะสรุปได้
เองบ่ยิงเลย
โอ้ยยิงเอาให้ยิง
6บ่ สรุปได้6ติ
ได้หกใช้บุญตัวหนึ่ง
เออเอา โอ้ยอุกเด้ อยู่ของปลาอ่อนอย่างเงี้ย มีแต่หญ้า จะสิพาตั้งไหน ยังเป็นกกนั่นอยู่ เฮ้ย ไปต่อกงนี่บ่ นั่งซอยมันเลยบ่ ลูกกระเทศช่วงสิหลายแถวนี่มักภาษาเนี่ย มาอีกแล้วยามเช้าบ่ได้เข้ามานี่ ได้ต้นนี้บ่ มีคนเข้ามาแล้วนี่
เขามาต่อ
มีคนมายิงเข้านี่แหละ
แม่นครับบ่ บ่มีนะ นะนี่เที่ยวอยู่นี่ก็ได้นะนี่
ว่านี่ว่ากู แสนสักแสนเชื่อม
ไป
ฮักนาเรียกออกไปเชื่อม นี่ฮักนาเรียกมึง
ฮะ
นี่ฮักนาเรียกกูเลย
หาเรื่องใช้ยี่บาท
นี่มานั่งมากูมานั่งมันกันเถอะ
บ้า
กูต่อเนี่ย
อยู่นี่ก็มีอยู่ที่นะช่องก็ได้
อยากมาให้นกเขากินได้อยู่บ่อยาก แต่ว่ามักมันคือนกกระแทก
เดี๋ยวลองต่อผม ปลายต้นไม้เนี่ยเป็นยังไงสิมาดู พอเขามาเห็นจะปุดปุดอยู่เนาะ มันเลยไปครับ
ไปเลยเห็นบ่ เอาเลยจะได้ไปบ่แห้ง หงน่วมแห้งโพด
มอง ไหนอ่ะมันตื่นนั่นเข้าปากมัน อันนี้มันถั่ว
นั่นเขาได้สวนได้บ่ หันกาดซากสีแล้วหันมากุมหงหัน
ฮะบอนั่นนี่แหละ
คือว่ามากุมหงหัน
ฮะ
ไหนมาจับอีกแล้วนะ นะเป็นยากาดซากสีมากุมหงนะ ยังมาโลดมาไปดอก พี่น้อง ลงบ่แล้ว ยังบ่ นี่ห้าลงให้หน้าบ่เลย คือว่า3ตัวห้าเขียนลง2
โอ้โหแม่นท่านยิ่งอยู่พุ่น พ่อไกลพ่อพี่จัง
ลงไปแล้ว
แล้วคนเขาได้ลงแม่นระบับลง แม่นห้าวอยู่พุ่นโลดเจ้ายังย่างเข้ามาอยู่เว้ยห่างกัน2โยบ3โยบเนี่ย เขาตั้งไกลกว่านี้เมื่อกี้เนี่ยนะ เดี๋ยวจะห้าวจะพูดโหลดมันแค่นี้มันโดมา ที่เราบ่เขา
เป็นไรมันขึ้น
ฮะ
เป็นไรมันขึ้น
อะไรมันเกิด
อ๋อสิเป็นยังอย่างมันก็บินขึ้นแล้วแหละกกจับกกแค่นั้นแหละ
เออ
ขึ้นเมื่อกี้นี่ เห็นมันกกดูนั่น เต็มอยู่ ตกมันสองผมยักยิงนั่นลายแห้งเลย
ล้างให้ แต่
เรียกขึ้นใหม่ก็มีเนาะ
ได้บาทเดียวเท่านั้นแหละเบิ่งก่อน
บาดเดียวก็ยิงก็แล้ว
แล้วถึงเอาตัวลุมที่มันบังหา
ฮะว่าปูดปูดอยู่สิบังกันเนาะ ตกพอตู บาดเจ็บ
ดังดี
จับแล้วกลับมาแล้วกลับมานั่งลง
โอ้โห เขาใหญ่ก็มากกัน จับโบกนายโอ้ยหลายอย่างนี้ โบกโบกโบกข้างคุณโดแล้วนะ
อ๋อดูไก่แต่มาคอยเห็นมั้ย
ฮะ
คอยสิขี่รถไปเห็นมั้ย
กันแล้วป้า
บ่แล้วเจ้านางข่าวนี้มันกลับมาเจ้าก็ยิง
ไปไปกันมา ลองมา ไปแยกกัน โอ้ เป็นฝูงอยู่
เป็นฟูงลงให้
เจ็บเมื่อกี้เนี่ยนะ ต่ำค้อน ต่ำเขา
โอ้ตกโอ้ฝนโผล่ไปไล่หนูเขาลงเขา
นกเขาแดงโอ้ย เป็นร้อยสองร้อยพี่น้องเลยแตกวุ่นขึ้น ไปให้บอไซไป ห้าวใส่เมื่อกี้เนี่ย ห้าวก็ตำค้อนมาปัง แล้วแน่ย่านมันขึ้นเพราะว่า เขายิงเขาตั้งมาไกลเด้ ปืนตั้งอยู่40 เมตร มายิงประมาณ20 ปลายเขาหลดย่านมันขวามก็เลยเผื่อลง ย่านมันขวามก็เลยแน่เสียค้อนตำค้อนนี่ลีว้ายนายเด้ ต่ำลงเมื่อกี้เนี่ย แตกวุ่นเลย ไอ้นายเพิ่นไปไล่มาเดี๋ยวมันมานี่เขาสังหารมันอยู่นี่ หลายอยู่ลี นี่ปั๊บไป เดี๋ยวไปหานายเพิ่นบ่ถือพี่น้องขามหัว ขามหัวเมื่อกี้เนี่ย บ่ได้ซ้ำขนแตกโคบไปดาดไปน้อยหนึ่ง นกหลายอีหลีมันลงกินข้าวข้าวกำลังสุกบัดนี้เนาะ
บ่อื่นก็สุกคือกันครับคือบ่เห็นลง
เออ
อันนี้แล้วมันมีกงไม้หลาย
บ่มันต่างกันได้ บอนอื่นมันบัดจักสิว่าแนวใดบอนบ่เคยลงก็บ่ลงได้
มักหินเนาะนี่มันมีมักหินแหน่มันมักลง
มันแบบ ว่าบอนเหมาะสมมันหลดห่วย ลง
เผื่อหรือบ่เผื่อวะ
จักแล้วให้เพื่อแล้วมันไก่ก็ได้
อ๋อไปครับ
มีแต่ว่า
ยังบ่มีตัวเก่าอยู่
โอ้ยนายเด้ มันไปแล้วลูกปืนเบิดอันนี้นั่น
มันบ่เห็นเลยแล้วไปเลย
ไปเก็บเลยพี่น้องจิตเพื่อง ตัวนี้แหละตัวมันนะ ออกจากโคกแล้วมันบ่ไหวเฮาไล่น้ำฝูงนกเขาแดงนะ วันนี้สิไปหาเลาะทงเบิ่ง มื้อนี้มื้อที่สองอะนะไล่น้ำพวกนกเขาแดงนะเมื่อวานนี่ขับก่อน หลายอยู่เรื่องหลายแต่ว่ามันหักคือว่าวเลย นะเอาเก็บนกหน่อยไปก่อน มันได้พี่น้องเลยมันนกเริ่มมันแล้วนกน้อยแห้งนัว ก็เลยเอาซะยิ่งกินแซ่บไปยังเนี่ย ฮะ นกเจ้าเออผู้นกเจ้าไปแล้วผู้ เต็มกากบาทลงเขา เอาแล้วเนาะ
อืม ขวมคือกันนั่นแหละ
ฮ่าโอ้โหตัวใหญ่อีหลี
ขวม
โอ้ ยอุกเด้ถามจนเบิด ผมเป็นตาหูตัวใหญ่หนึ่ง โอ้ยยิงกะอันตั้งปืนไกลมันยิงไกลความอยู่เบิดสอง
ของเฮาซื้อคักเลยขวมมาก
เออก็ซื้ออยู่ขามจิเดียดทุกวันไปน้อยหนึ่งของเจ้ายังสูงของเราน้อยหนึ่ง
อืม บ่
ไปยิ่งกบพี่น้องตัวมันใหญ่3 นิ้วกินนี่บ่ถือซ้ำมันขวมหัวมันใกล้โพด ตั้งปืนเด้สิว่าบ่ ตั้งไกลมันยิ่งใกล้ ขามเสริม บ่ เอา มันกันแนวนั้นแล้วอ่ะยังบ่ตายมาเอาเห็ดเอา พอผู้ละบาท
เต็มกากบาทโลดว่ะ
ใช่นะคือบ่เห็น
ฮนะโปโลอยู่ป้าเห็นใช่บ่
เห็นแต่หัวมัน
เออยิงขี้หัวแล้วก็ถือตัวแหละ งาน
นั่นเอาเร็วเร็วซัก
ซ่อง เรียกตัวนี้จื้อเด้อเจ้าจะละสายตา
หน้าตกปลาเข่า เฮาบ่ละสายตาไป
จะไปเก็บตัวนั้น
เก็บได้สองพี่น้อง
ไปนะ
บ่ละสายตาไม่จะไปเอาโลดเจ้านะเดี๋ยวสิเบิ่งให้นี่ ถ้าถือใจเดี๋ยวไปเบิ่งอันนั้นเลย ไปเก็บอันตัวเฮาก่อนก็ได้ บ่ละสายตาดอก เราทงมีเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้อยหนึ่ง มีแต่ข่อยของเจ้ายิ่งโลดบัดนี้ล่มจิเบิดละ อ๋อ มาเลยเก็บไปสองแต้ม ล่มอยากเบิด เข้าขาติ ตายโคโล ใส่ตั้งใส่ ฮะ โอ้โหถือพื้นพี่ นี่มันปิ่นนี่มาพี่ตกพื้นโอ้ยเอาใส่ปุระโต อันนี้เขากลางหลังติ ตับเหรอ เอา มื้อนี้กะหากะเริ่ม3 แต้มพี่น้องเอ้าทั้งนกติดเพื่องนำ
เรื่องหัวหน้าบ่
มือที่สองได้นี่ <laughs> ปะหาเลาะทงพอได้หากับเขายามแรง ของเฮายิ่งอยู่โคกกัน <coughs> ลมใกล้สิเบิดแหละเดี๋ยวให้นายเพิ่นเฮ็ดใส่ต้นนะ
เอาเลยเฮ็ดมาซะสีเขียวได้มัน
ฮะ เอาถือ
คือนกกิ้วสีฟ้าวันสีเขียว
สีเขียวหนูเขียว
จะซองเบิ่งสีฟ้า
บ่สีฟ้า
คือนกกระเต็นเนี่ย <laughs> นะ ไปแล้ว
อยากคือสีฟ้านาย
สีฟ้า
ฮะ มัน
โอ้กินคือออกวงคอยนะ
รุ่นใหม่บ่ ฮะ
จักมันแก่บ่จัก
บ่แล้วเฮ้ยมันออกมารุ่นใหม่บ่จัก
ต่อไป ส้มพันขามนะบ่จัก
มันผสมพันธุ์ขามสายพันธุ์เด้
แค่เขาสิว่านกกระเต็นเนาะ สีคือนกกระเต็น
สีเขียวๆ สีเขียวๆ อะ ไอ้ยะ ตัวลุมไม่ตัวเทิง
ลุ่มแล้วจังไก่มันจังควงขี่
โอ้ทีเนาะตัวลุมเนาะ นี่หางาไม้นาย
ตัวเทิงแฟนครับ
งาไม้ตำ
จับอีกเฮ็ดอีกมาเอาเห็ดมา
บ่เอา
เอาซื้อเอาเห็ดก่อนไปนึง
อย่าเผานะเอาเจ็ดนะ
นั่นนะ
จับรถนะ ว่าปืนมันนิ่งนี่สิเอาไห้นี่ นี่หางาบางงาใหม่
เฮ็ดแล้วนะ
โว้ยมันหมูเป็น
งาสนั่นนะ ฟ้ามาเสียดนี่
เอาซะนะ
งาสนั่นจังเขีย
เอ้ยเอาแน่
โอ้ยมันบริยานนี่ดีงาสนี่นะ
เอาเลยเอา เบิ่งนี่เนาะ
มันขวบมันคอยสิเปื่อ โอ้
น่ะความไม่รี เปิดนะแม่เสียงนะ
มานับบ่จับงาเก่า
โอ้ย จับงาเก่าตีบ่
นับบ่บ่ นับบ่นับ1 2 3มันน่ะหลายโตเด้
อย่าพึ่งให้กันเร่งก่อนจะนะ
ก็เอาเจ้าตัวใด
เดี๋ยว เอาตัวซ้ายเอ้ยเนี่ยตัวซ้ายคือไปแล้วตี
เอ้น่ะมันเฉยเลย
ขึ้นก่อนตีจับก่อน เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาตัวซ้าย
จะเจ้าตัวเส้นชุดบ่
ตัวซ้ายพี่ซ้ายทั้งพี่หนึ่งสอง
โอ้ย
หมดถือของเฮาตะอึก
ยิงก่อนหมู่
หนึ่งสอง
โอ้ย
หมดถือของเฮาตะอึก
ยิงก่อนหมู่เลยเข้ามานับครับ
เอ้าสาม หล่นเลยเนี่ย
ไป
อันนั้นไหมตกดีบ่
บางงาครับเลย
ใช้มาเห็ด
มันบางงาเฮ็ดเลย มันบางงาน้ำไหนอันงานน้ำไหนของงา
ที่บังที่บิงยังมาเอาเห็ดเนี่ย นี่ห้าบ่ตายนายเฮ็ดเอานะแม่ซ้ำนะแม่ นี่ห้าบ่ตายนายเฮ็ดเอานะแม่ซ้ำนะแม่
โอ้
พี่ห้า เขาพุ่มหมู่บาด ดาดหัวเนาะยังอย่าขามเพราะมันปิ่นดากมา
บ่ได้ดาดหัวดาดปีกมัน
ดาดปีกบ่ เอ้ย <coughs> ใช้จะยิงไงเนี่ย ไปเก็บพี่น้องเก็บ
เอา
เอาหนึ่งโต ใช้ตัวตกน้ำนะ
นอกร้อย
มา ใช้น้องก่อนเออ สอง
เฮ้ยมันบ่ได้ออกก็วิ่งลงหลุม
ลงหลุมเออ สอง ไปอีกสามตัวเขายิง ได้หา
ตามสวัสดี
สรุปได้หาสามมาแล้วเขายิงนี่ละนี่
สอง
นี่
ตัวหนึ่งได้ไหม
เอา สี่นี่ ตัวหนึ่งตกนี่ฮะ เอายิงสามตัว
เหมือนบ่
เออ
ตัว
ได้ละ
เนี่ย
เฮ้ย อะไร โอ้ยปะเก็บหาโตหาแต้ม
5 3 8
ฝนมาเลยพี่น้องผู้อู้มาไป
3
พ่อกันอีพี่หน้าคลิปหน้ามื้อนี้กะ โชคบ่เข้าข้างมื้อนี้บ่อยากมานปานใดเอ้า คือว่ากันแหละบ่ว่ากันไปหาอยู่หากินแต่ละมื้อแต่ละวันมันก็
มือมามือ
มื้ อมานมื้อบ่นะเอาแม่ลำโพงเนี่ย มันสิพูนพ้นมาละอ้ามาละพูน
เนี่ยบาน คนมาเห็นอะไรบานนี่
ฮะ
ไปเลยนั่งเที่ยงกันบ่
โอ้ยฝนตกกะแข้งน้ำแกงก็ลุยแล้วบัดนี้
ไปคลิปนี้เลยพี่น้อง
ปูน มันมาแล้วพู ฝนพี่น้องเอ้ยเอ้าไปซำนี้ไว้ ต่อกันอีพี่หนาพุ่นแหละ หรือว่าสิเบิ่งเฮาเปียกฝนเอาเหยียบขึ้นนู้ตกน้ำนี่บ่ โอ้มาแล้วพูสมควรอีหลี
เต็มแล้วบ่รถนะ
นะ
เต็มแล้วบ่รถนะ
ยังแต่รถ
เอาตู้ใส่
โอ้ฝนมาแล้วพายุเข้าพี่น้องเอ้ย